สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ เปิดเผยความลับนะคะ ที่ กระถางต้นลิ้นมังกรแคระของเรานะคะ ที่เป็นใบๆนี้นะคะเขาเรียกว่า บอนสีกวนอิมนะคะ สีขาว สวยมากเลยค่ะ เราก็ไม่ได้ซื้อมาปลูกนะคะ แต่ว่าเขาเกิดเองที่ข้างๆต้นลิ้นมังกร ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเป็นดอกลิ้นมังกรนะคะ เราไขปริศนาได้แล้วค่ะ ว่าเขาคือ บอนสีกวนอิมค่ะ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ของคนจีนนะคะ ปลูกแล้วเฮงเฮงรวยรวยนะคะ บอนสีกวนอิมค่ะ สวยมากเลยค่ะ ออกมาเป็นธรรมชาติสีขาวนวลแข็งนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะเห็นเป็นเลขด้วยนะคะ มีใครมองเห็นไหมคะ เลขอะไรเอ่ย 87 87 น่าใช่นะคะ สีแดงๆ สีแดงๆ เลข8ไม่ค่อยชัด เลข7ชัดมาก นะคะ บอนสีกวนอิมของเรา สวยมากเลยค่ะ นี่เราก็เพิ่งเอาไม้ปัก ให้เขาตั้งๆนิดนึงนะคะ พอดีเขาเอ็นหน่อย เกิดมาทั้งหมด5ใบนะคะ ตอนแรกก็สงสัย เอ๊ะ ในกระถาง เราก็มีต้นลิ้นมังกรแคะนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งอะค่ะ ทีนี้เขาก็จะแตก หน่อแตกกอออกมาเป็น3ต้น แล้วก็แบ่งเป็น3กระถางนะคะ แต่ว่าไอ้ต้น บอนสีกวนอิมนี่ก็ยังอยู่ต้นหนึ่ง มีใบอันหนึ่ง เราก็เข้าใจเป็นดอกของลิ้นมังกรค่ะ ทีนี้ก็สงสัยว่า เอ๊ะ ดอกแล้วทำไมถึงเป็นใบ เราก็เลยค้นหาข้อมูลนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ คน เลี้ยงต้นไม้หรือว่าซื้อต้นไม้มาเพาะขายอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยรู้ชื่อของต้นไม้อะค่ะ พอค้นดูถึงรู้ว่า เป็นต้น บอนสีกวนอิมนะคะ ที่เขานิยมปลูกกันเป็นไม้มงคลนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ในหลวงก็สวยมากเลยค่ะ ปลาคาร์ฟก็สวยค่ะ 8 9 นะคะ 8 ตัว แล้วก็รัชกาลที่ 9 นะคะ สวยมากเลยค่ะ